คะเราได้มาแล้ว นี่เค้กไข่คุณลุงนะคะ หลังจากที่ต่อแถวมาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้ นี่ อันนี้แบบอุตส่าห์ไปต่อแถวอันที่เขาบอกว่าเป็นอบใหม่นะคะ นี่เขาก็จะแบบนี่ อุ้ยคุณลุงเด้งดึง นี่ แหมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ดึงดึงดึงนะ ซึ่งแถวที่อบไว้แล้วนะคะ ก็จะอบไว้แล้ว สอง ชั่วโมงนะคะ แต่อันเนี้ยเราเลือกที่จะรอเค้กที่อบใหม่นะคะ ก็คืออยากกินแบบว่าร้อนๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าวิธีการมานะคะมายังไงค่ะ ค่ะสำหรับพิกัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เริ่มต้นที่สถานี osaka Station นะคะ ก็แค่ search คำว่า rikuro ไดมารูนอุเมดะนะคะ ซึ่งสาขานี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ห้างไดมารูนะคะ ซึ่งก็เดินทางง่ายมากๆเลยนะคะ จาก osaka Station ค่ะ นี่ค่ะเราก็ search ไปนะคะ แล้วก็คือห้างเนี้ยค่ะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้างลูคัว osaka ด้วยนะคะก็นะคะสามารถ search ค่ะ แล้วก็เดินทางไปได้เลย เหมาะสำหรับนะคะ คนที่ไม่ได้ไปย่านนัมบะนะคะ แล้วก็กำลังที่จะแบบเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ ต้องการซื้อกลับเมืองไทยด้วยนะคะ ไปเป็นของฝากด้วยนะคะ ก็ให้ไปที่นะคะ นี่นะคะ ชั้น บี หนึ่ง ค่ะนะคะ rikuro ไดมารู นี่ค่ะ เราก็หยิบมาเลยนะคะ ตามจำนวนกล่องนะคะ ที่เราต้องการค่ะ หยิบเองนะคะ แล้วก็มาต่อแถวค่ะ เขาก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆนะคะ สำหรับซื้อเค้กไข่นะคะ โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคาก็คือ หนึ่ง ก้อนเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ หกสิบห้า เยนค่ะ ก็ตกก้อนละ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ รับทั้งบัตรเครดิตนะคะ วีซ่า หรือว่าบัตร ยูทิป ก็รับ พนักงานน่ารักมาก ใส่ใจมากนะคะ ก็ถามเราว่าจะเอาถูกไหม เผื่อคุณอ่ะจะเอาไปใส่เป็นของฝากให้คนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาด้วยนะคะ แล้วก็บริการดีค่ะ อ่า เรา เราก็จะบอกว่าพุดดิ้งที่นี่ก็อร่อยนะคะ เราเคยทานแต่ว่าวันนี้ค่ะไม่ได้ซื้อมานะคะ เพราะว่ากินไม่ไหวค่ะ แล้วก็ได้เค้กไข่มาสองก้อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็กินที่นี่ก้อนหนึ่งวันนี้เลยอีกก้อนหนึ่งนะคะ ก็จะเอากลับไปทานที่ประเทศไทยนะคะ แล้วแถวยาวมาก มีแต่คนญี่ปุ่นนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ตามมาที่พิกัดได้เลยค่ะ